ครับน้ำตาลครับ หลังจากผสมมาได้ ห้ามื้อครับ อันนี้ช่วงเช้าครับ คาดว่าสิติดอยู่ครับ รอบนี้ผสมเทียมครับ น้องน้ำตาลครับ ครับ เมื่อกี้นี้นอนอยู่ครับ อันนี้ช่วงเช้าครับ ครับ ต้องพาเพิ่นออกครับยามมื้อเช้าครับ อ้วนครับน้องน้ำตาลครับ อันนี้เบาเลยครับ ว่าก็สิประมาณนี้ครับ ข้างสระน้ำครับ อากาศดีครับช่วงเช้าๆครับบ่มีแดดครับ รอบนี้ผสมเทียมครับ น้องมีตังครับ พอพันธุ์ครับอันนี้น้ำตาลครับแบนด็อกคือกันครับ อ้วนสมบูรณ์ครับน้องน้ำตาลครับอันนี้เบาเลยครับ เบาอีกแล้ว <laughs> เออ ครับมาได้แป๊บเดียวครับ ผสมได้ห้ามื้อครับ รอลุ้นครับ อีกเดือนกว่าๆครับ เพราะว่า น้องหมานี่ที่ท้องอยู่ประมาณสองเดือนครับ ไปแป๊บเดียวครับ อาการเมื่อยครับ ครับ ปกติสิกินหญ้าครับ น้องหมาทั่วไปครับอันนี้น้ำตาลนี่สิกิน ใบตะไคร้ครับ หรือว่าหัวจิงไข่ครับ อันนี้บุดเข้าไปเลยครับ ปลา ต้นตะไคร้ครับ ครับอ้วนแห้งครับน้ำตาลครับ ครับผิวขนนี่เงาแวบเลยครับ เพราะว่าสมบูรณ์ครับ น้องน้ำตาลครับ ผสมแล้วครับ รอบนี้ผสมเทียมเพราะว่าน้องมีตังครับตัวใหญ่แห้งครับ น้ำหนักหลายครับ ครับด้านหลังครับ ครับผมลุงรัฐพาเบิงบรรยากาศยามมื้อเช้าครับน้องน้ำตาลหลังผสมมาครับ อันนี้บรรยากาศดีๆครับช่วงเช้าๆครับ คาดว่าสิติดอยู่ครับรอลุ้นครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้กันครับ สวัสดีครับ